เขาเน้นปวดเขาเน้นตีป้อมครับเขาเน้นตีป้อมกัน
เออ ไม่ต้องตีไม่ต้องตีเออตาย
เอเซียวดึงกัน
ก็สวัสดีเพื่อนนะฮะวันนี้อยู่เกม Rov นะฮะทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะมาในหนึ่งกับเพื่อนนะฮะทุกคนเพื่อนสนิทนี่แหละฮะทุกคน อาหมูขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เออนั่นแหละโอเคป่ะงั้นเราก็ไปเริ่มเลยเนาะ มาหมูเชื่อมาเลย
จัดไป
<laughs> พ้นหายทองม้วน
เอาตำแหน่งอะไรครับว่ามาครับ
เออเอาตัวที่ถนัดถนัดเลยด้วยกัน <laughs> เอาแบบไฟ fighter ไงเออ
ถนัดที่สุดเหรอ
fighter fighter เตอร์ก็น่าจะมีไม่กี่ตัวแหละโอเคมาตัวนี้แหละ
เฮ้ยมีฟอร์เรนมามีฟอเรนติโน่โอ้โหฟอเรนติโน่มาแล้ว
<laughs> ฟอร์เรนเลยเหรอ
เฮ้ยได้เมื่อกี้มันเราหลักลองเล่นฟอร์เรนดูมันเล่นยากอยู่เหมือนกัน
โอเคได้เลยปลาฟอร์เรนเนาะ
ฟอร์เรนออกอะไรดีวะ
ออกเวป่ะล่ะ <laughs> ออกเวท
อันนึงขอจัดของก่อน
ได้ได้ได้โอเคมาเลย
โอ้มาฟอเรนติโน่หลักการแรกก็คือการปาดอกให้โดน
ปลาโดยคีไหม
ปาโดนคีบแล้วก็รับเอ้ยเรารับเรารับเป็นอยู่
อ๋อ
ไปดูคนมาเยอะ
ลำไงโอ้โห นี่ไงล่ะมาถึงก็เปิดเลยเนี่ยน่ะ โอ้ปลาดอกไม่โดนด้วย
ฟอร์เรนมันเก่งฟอร์เรนมันเก่ง
ปลาดอกไม่โดนด้วยประเด็น โอ้โห นี่นอเก็บหน่อย
เอ้ยดอกใครเนี่ยดอกใครงงหมดแล้ว
<laughs>
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งศพ
โอเคหนึ่งตัวอยู่เมื่อกี้เรามึนงงอยู่ไง <laughs> สับสนมึนงง
หัดไม่ได้หัดครับก็คือกำลังเล่นตั้งใจเล่นฟอร์เรนอยู่ครับ
เฮ้ยอ้าวโดนคีบเฉย
อุ้ยทำไมเล่นฟอร์เรนเก่งจังวะ
เฮ้ยทำไมได้เก่งอ่ะ เก่งอะเราอ่ะอืม เฮ้ยปลาดอกไปอ้าวดอกอ้าว
ฟอร์เรนครับความห้าวของฟอร์เรนฝั่งเรา
โอ้โห ปลาใส่คีบอีกแล้วปลาโถเสียดายเลยขอปลาหน่อย นี่ไง อืมไอ้ดอกดอกดอกใครดอกใคร อึดอึด
ดอกใครดอกใครเนี่ยงงละ
เออ ตายตายตาย
เฮ้ยใครได้ปะใครได้ปะช็อตนี้ตรงนี้จะเป็นช็อตเรา
ตายตาย เอ้ยตาย
เฮ้ยเอาคิวอ่ะโอ้เกินไปโอ้
โอเคได้เลือดละ
โหเอาคิวเฉยดูถูกฟอเรนติโนของข้ามันก็เกินไปละ
โอ้ป้อมตีป้อมตีใจเย็นโอ้ป้อมตี
ติโนขอสกิดทีนึงแล้วกัน
อ้าวปลาไม่โดน อืม
ไปดีกว่า <laughs> ชอบพี่ชอบเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดให้พี่จัดให้
ตาย ไอ้มีการจัดให้ด้วยประเด็น <laughs> ปิ้ว อืมมาระบำดอกไประบำดอกมั่ว อึดปลาดอกอีก อึดตายตาย ตายฟิกเกอร์หนี
อุ้ยฟิกเกอร์อุ้ยฟิกเกอร์หนีโอ้เกิน
อ้าวปลา หนีกันหนีกัน
รีวิวความสุขครับทุกคน
ไม่ต้องตี
เอาปลาดอกแล้วหนีครับโอ้โหโคตรหล่อเลยครับช็อตนี้ครับ
โอ้โห มีการปลาดอกหนีด้วยประเด็น อ่าได้ฟอส
เฮ้ยนี่ไม่เคยเล่นฟอร์เรนเลยทำไมเล่นฟอร์เรนเก่งจังวะ
โอ้โหนั่นไงล่ะฉันดูนะอ้าวปลาไม่โดน โดนชี้ไป <laughs> ขึ้นอ่ะ อืม อย่าแล้วอย่าแล้ว
เอ้ยรับปุ๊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 บ
อย่าแล้วอย่าแล้ว อุ้ยอุ้ยหนีหนีหนี ปาไม่ ปาไม่โดนปาไม่โดน
โอ้ยได้แล้วฟอร์เรนมาหนึ่งตัวครับน้องๆทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเป็นแล้วอ่าความพรสวรรค์ด้านการเล่น อาร์ วี จริงนะเนี่ยเล่นแป๊บเดียวเล่นเป็นละ
<laughs> ความซวยบังเกิดละ ความซวยบังเกิดละไอ้หมูเนี่ย
มีพรสวรรค์
<laughs> เล่นเป็นแบบนี้ความซวยบังเกิดละป้อมแตกเรียบร้อย อันน่ะ มานาหมดโอ้โห อึด
อุ้ยทำไมปลาโดนตลอดปุ๊บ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 
ปาไม่โดนตลอดเลย
ปิดป้อมสวย
เอ้ยเลือดเลือดโอ้โหโอเคได้เลือดอยู่ได้เลือดอยู่ปลาดอไปแล้วบอมดอ เฮ้ย
เออ
<laughs> เฮ้ยทำไมเหนือชั้นยังโอ้โหโจมตีสี่ร้อยโอ้โห หมูโจมตีห้าร้อยเลยเหรอโอ้โห เอาเอาป้อม <laughs> มามาดูแต่สกอร์ป้อมจะแตะแล้วนั่น อืมตาย
เอ อฟอร์เรนใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ตาย ตายตาย ปาดอหน่อยโอเคได้ อืมตาย <laughs> โอเคได้อยู่ได้อยู่เออ
วิ่ง
เออโอเคได้อยู่ พลิกเกมไงเผ็ดเลยเร็วมาก เออปาไม่โดน
นี่เกือบแม่น
โหตีคือครึ่งหลอดเลยนั่นน่ะ อึดอึดเฮ้ยหนีหนีเฮ้ยหนี <laughs> โอ้ย flicker แล้วไม่ใช่เหรอ โอเครู้ชะตากรรมละ ฮันแน่ ปาทำไมไม่โอ้
ป้อมเขาเน้นป้อมเขาเน้นตีป้อมครับเขาเน้นตีป้อมกัน
เออ ไม่ต้องตีไม่ต้องตีเออตาย
เดียวดึงกันไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยโอ้โหดูป้อม <laughs> นี่ <laughs> โดนตีทีเดียวเนี่ยแตกนั่นน่ะโอเคหนีกัน เออ นี่ไง นี่ไงลูกชาย อืม <laughs> สามสองหนึ่ง <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอเคสวยงาม ดีมากดีมาก
อย่างน้อยก็เองก็เองก็ได้คิวไปทั้งสอง